สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ bid ที่เป็นของจริงกับ bid ที่ตั้งแบบหลอกๆนะครับ ซึ่งการมอง bid offer นี้เราต้องใช้หลายอย่างประกอบกันนะครับ ทั้งแนวรับแนวต้าน volume แล้วก็พื้นฐาน กราฟ ticker นะครับ หลายๆอย่างเข้าร่วมด้วยกัน วันนี้เราจะมาให้นำเสนอให้มือใหม่ได้รู้ถึงเรื่องของ bid ก่อนนะครับ ซึ่งผมจะยังไม่พูดถึงฝั่ง offer นะครับ อย่างที่รู้กันนะครับคำว่า bid ตรงนี้คือเสนอซื้อนะครับ หรือต้องการซื้อ มันก็จะมีคำว่าซื้อจริง ต้องการที่จะซื้อจริงๆกับซื้อไม่จริงหรือซื้อหลอกนะครับ ใน bid offer มันก็จะมีการตั้งอย่างนี้นะครับ สมมุติในหน้า streaming เนาะ bid offer มันก็จะมีการตั้ง bid อยู่ สาม แถว ห้า แถว แล้วแต่เราจะดูนะครับ สูงสุดมันได้แค่ ห้า แถว สมมุติหุ้นมันอยู่ที่ราคา หนึ่ง บาท เก้าสิบเก้า ตังค์ เก้าสิบแปด ตังค์ เก้าสิบเจ็ด สตางค์ เก้าสิบหก สตางค์ นะครับ มีราคาเสนอซื้อที่ หนึ่ง บาท สมมุติมันมีราคา มีตั้งเข้ามา หนึ่ง ล้านนะครับ หนึ่ง ล้านหุ้น ลายมืออาจจะไม่สวยนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น หนึ่งล้านสองแสน มันก็แล้วแต่คนที่ต้องการซื้อว่าที่ราคา เก้าสิบเก้า สตางค์เนี่ยมีอยู่ หนึ่งล้านสองแสน หุ้นที่ต้องการที่จะรับซื้อตรงนี้นะครับ ช่องนี้อาจจะเป็น หนึ่ง ล้านอย่างเงี้ยครับ ช่องนี้ก็อาจจะเป็น หนึ่ง ล้าน ช่องนี้อาจจะเป็น หนึ่ง ล้านกับอีก หนึ่งร้อย หุ้นอย่างนี้ครับ ฝั่ง offer นี้ผมจะยังไม่พูดถึงนะครับ ในการดู bid เราต้องดู ticker ร่วมด้วยนะครับ มันจะมี ticker อยู่เนาะ สมมุติอันนี้คือ ticker โอเค ticker ผมเขียนถูกก็เปล่าเนี่ย สมมุติเอามา มาเอาเรื่องของ bid ที่รับจริงๆก่อนนะครับ สมมุติมีการขาย sell นะครับ มาที่ ราคาหนึ่งบาทเนาะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ จำนวน volume เท่ากับ สองแสน หุ้น เห็นไหมครับเนี่ย อ่ะ อย่างนี้นะครับ มีการขาย ที่หนึ่งบาทจำนวน สองแสน หุ้น ขายมาใส่ตรงนี้นะครับ จะด้วยอะไรก็ตามหุ้นไปติดแนวต้านหรือว่า หุ้น มีข่าวหรือว่าอะไรก็ตาม ตอนนี้มีคนขายเข้ามา สองแสน หุ้น ถ้ามีคนจะรับของจริงๆ เขาจะไม่ ไม่เอาออก นะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือ แปดแสน นะครับ ตอนนี้จะเหลือ แปดแสน หุ้น ต่อมา มี ticker sell เข้ามาอีกครับ ห้าแสน อ่ะ สมมุตินะครับ เอาเลขศูนย์เกิน ห้าแสน หุ้น ขายมาที่หนึ่งบาทนี่แหละ ขายเข้ามาที่เดิม จาก แปดแสน มันก็จะมี มันก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ สามแสน โดยที่ โดยที่ volume หรือ วี เอ นะครับ วี เอ ในวันนั้น มันพุ่งขึ้นมานะครับ วี เอ สมมุติ ตรงนี้ราคาที่ หนึ่งบาท ศูนย์จุดเก้าเก้า หนึ่งบาท หนึ่งสตางค์อย่างนี้เนาะ อันนี้อาจจะมีนิดหน่อยเนาะ ที่หนึ่งบาทหนึ่งตังค์ ศูนย์จุดเก้าเก้า อาจจะมีนิด นิดนึงก็ได้ มันอาจราคามันอาจจะวิ่งขึ้นวิ่งลงมาแล้ว ตรงนี้ ที่หนึ่งบาทนะครับ ถ้ามันรับจริง มันจะต้อง เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ถ้ามันรับตรงนี้จริงๆนะครับ มันจะ วอลุ่มตรงราคาหนึ่งบาท มันจะต้องสูงขึ้น ถ้า ถ้ามีคนรับของจริงๆ เขาก็จะเติม เติมวอลุ่มตรงบิดเข้ามาอีก จำได้ไหมครับ เมื่อกี้มันเหลือ สามแสน ถ้าเขารับจริงๆ เขาอาจจะเพิ่มวอลุ่มตรง เพิ่มตั้งบิดเพิ่มเข้ามาอีก เป็นสองล้าน อ่ะ เป็นสองล้านนะครับ จากตรงนี้ เป็นสองล้านละ มันมี ไม่รู้แหละ เจ้า หรือว่าเขาทำราคาแบบว่า ออกข่าวว่าหุ้น หุ้นตัวนี้ มีข่าวแบบ งบแย่หรือว่าอะไรก็ตาม คือเขาตั้ง ตั้งบิด รับจริงๆ เพื่อที่จะเก็บของหรือว่าอะไรก็ตาม ถ้ามีการติ๊กเกอร์อีก อ่ะ เซลล์มาอีกครับที่หนึ่งบาท คือหุ้นตัวนี้แย่มาก ข่าว ข่าวออกมาแย่มาก คนทิ้งอย่างเดียวเลยครับ ขายไม้นี้ใหญ่มากครับหนึ่งล้าน ขายเข้าที่เดิมอีกหนึ่งบาท ตอนนี้ตั้งเป็นที่สองล้านแล้วนะครับ หุ้นนะตอนนี้ก็จะเหลือแค่ หนึ่งวอลุ่มตอนนี้ก็จะเหลือหนึ่งล้านนะครับ ถ้าใครไม่ทันต้องย้อนไปดู ย้อนไปดูนะครับ เพราะผมเขียนซ้ำอย่างนี้มันจะดูยากเนาะ วี เอ ตรงนี้ มันจะต้องเพิ่มขึ้นมานะครับ มันจะต้องสูงขึ้นมา อันนี้คือการแมทกันจริงๆที่ราคาหนึ่งบาท ถ้าหนึ่งบาทเขารับไม่ไหว มันก็จะถอยมาที่เก้าสิบเก้าสตางค์ ซึ่งลักษณะเดียวกันครับ ถ้าเขารับเก้าสิบเก้าสตางค์จริง มีการเติมบิดรับเข้ามาตลอด มี ticker sell แต่ว่ามีการเติม bid เติม bid วี เอ มันก็จะจะต้องดันขึ้นนะครับ อันนี้ผมจะสอนแบบ ให้ดูร่วมกับ วี เอ นะครับ มันก็จะต้องดันขึ้น ดันขึ้น ดันขึ้น นะครับ ดันขึ้นสูงเรื่อยๆ อันนี้คือการ match ที่ bid จริง แล้วการรับหุ้นจริงๆ ที่บริเวณนี้หนึ่งบาท บริเวณ หนึ่งบาท บริเวณเก้าสิบเก้าสตางค์แบบรับเยอะมาก ตั้งบิดรับเยอะมาก แล้วมันไม่หลุด ถ้าไม่หลุดแนวรับ ก็มีโอกาส ที่หุ้นจะกลับตัวนะครับ ผมผมใช้คำว่ามีโอกาสนะครับ มันไม่แน่เสมอไป เจ้าอาจจะใช้กลยุทธ์อื่นๆ เพราะว่า Bid Offer มันเป็น ศาสตร์และศิลป์นะครับ มันไม่อาจจะไม่เป็นอย่างนี้ อย่างที่ผมพูดก็ได้ นะครับ มันอาจจะราคามันอาจจะร่วงก็ได้ แต่เราสันนิษฐานว่ามีคนมารับตรงนี้เยอะๆ บางทีไอ้พวกที่รับเยอะๆ อาจจะติดดอยก็ได้นะครับ อันนี้คือข้อสังเกตของการรับ จริงๆนะครับ ส่วน Bid Offer ที่เป็น Bid ที่เป็นการรับแบบหลอกนะครับ Bid แบบหลอก คือการตั้งรับซื้อไม่จริงนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ในการ ขายของนะครับ รินขายของรายใหญ่ หรือว่าหุ้นที่ไปติดแนวต้านสูงๆ หรือหุ้นที่ราคาขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ก็เจ้าก็จะปล่อยข่าวดีว่าหุ้นมันจะมีโอกาสไปต่อ แต่ว่า มันมีการ ให้คิว ให้คิวรายย่อยอยู่นะครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ สมมุติที่ราคาเดิมนะครับ อ่ะ ผมจะเขียน ตรงนี้สมมุติมันอยู่ที่ หนึ่งล้านเนาะเหมือนเดิม ตรงนี้อาจจะเป็น หนึ่งล้านเหมือนกัน ตรงนี้สามแถวแรกอาจจะเป็นแบบ เยอะมาก volume เยอะ ปกติหุ้นตัวนี้อาจจะเล่นกันแค่เทรดกันแค่ หลักหมื่น หุ้นแบบสภาพคล่องต่ำนะครับ แต่วันนี้แบบ โอ้โห มีคนมาตั้ง bid อะไรเยอะแยะ นี้นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นเราจะเจอในหุ้นที่มีสภาพคล่องต่ำนะครับ ในฝั่ง bid ส่วนฝั่ง offer ฝั่ง offer เราจะไม่พูดถึงนะครับ เอาแค่ฝั่ง bid ก่อน ตรงนี้เป็น ticker เนาะ โอเค ลายมืออาจจะไม่สวยนะครับ หุ้น มันถูกไล่ราคาขึ้นมาแล้ว มีแต่ข่าวดีนะครับ แล้วเจ้าเขาต้องการจะทำให้เราติดดอย เขาจะทำยังไงครับ ถ้ามีคน เขาใช้วิธีง่ายๆ ก็คือชักบิดออกทั้งสามแถว คนก็ จะเทขายนะครับ วิธีง่ายๆ กับอีกวิธีหนึ่งที่ซับซ้อนก็คือ เจ้านะครับ มี รายย่อยมองเห็นว่ามีบิดตั้ง ตั้งซื้อเยอะ ก็เข้าไปผสมโรงครับ อยากรับบ้าง เราก็ไปตั้งต่อครับ อีกห้าแสน ไปต่อคิว ไปต่อคิวเขา แต่หลังจากนั้น มันเป็นอย่างนี้ครับ ตรงนี้แหว่ง เจ้าถอนบิดออก เหลือเหลือคิวของเรานะครับ ตอนแรกมีหนึ่งล้านนะครับ จำได้ไหม เราเติมไป เติมไปรับห้าแสน ตอนนี้ เหลือของเรา เหลือของเราอยู่นะครับ หลังจากนั้นเจ้าเข้ามาต่อครับ ต่อข้างหลัง เป็นล้านห้าเท่าเดิม ล้านห้าเท่าเดิม แต่มี ticker sell มาห้าแสน ใครได้หุ้นไปครับ เจ้าหรือเรา ก็ต้องเป็นเราสิครับ เพราะเจ้ามันถอนออกไปแล้ว เจ้าถอน ถอนบิด เพื่อที่จะแทงให้เราขึ้นคิวมา มารับข้างหน้า เพื่อที่จะเอาของมายัดใส่เรา แบบนี้เป็นข้อสังเกตหนึ่งนะครับ ก็ย้ำอีกทีว่า bid offer มัน มันจินตนาการได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ก็ต้องใช้เวลาในการ เฝ้าหน้าจอศึกษาดูนะครับ มันมีรูปแบบเยอะมาก ซึ่งรูปแบบที่ผมพูดไป มันอาจใช้ไม่ได้กับหุ้นทุกตัว มันอาจจะใช้ได้กับหุ้นแค่บางตัว นะครับ สถานการณ์มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ครับ อย่างที่กล่าวไปนะครับ บิดเป็นฝั่งของคนที่มีเงิน แต่ยังไม่มีหุ้น มันอาจจะตั้งหลอกกันได้นะครับ บางทีเขาอาจจะไม่ต้องการหุ้นจริงๆ ยิ่งคนที่ใช้บัญชี ที บวกสอง อาจจะใช้วงเงินจากโบรก มาตั้งหลอกก็ได้นะครับ สำหรับสัญญาณการเติมบิดเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ มีการเติมบิดเข้ามาเรื่อยๆ แบบนี้เป็นสัญญาณที่ดี และก็สัญญาณการถอนบิด แบบนี้เป็นสัญญาณที่ไม่ดีนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม channel ด้วยนะครับ